ผมถามอีกหนึ่งอย่างดิพี่แบงค์อย่างสมมติเราขับ เอฟ สิบ เนี้ยเราแปลงพวกอ่า
ครับ
M ห้า หรืออะไรก็ตามแต่ผมอยากรู้ว่าเวลาขายต่อราคามันดีปะ
ครับ คำถามนี้ดีนะเราฝากเอาไว้อย่างนี้ครับลูกค้าผมถามเยอะมากว่าเอ๊ะแล้วถ้าแปลงโฉมแบบนี้แล้วอะเวลาไปขายรถทิ้งอะราคาจะตกไหมมันขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทาน
อ่ะฮะ อ่าครับ
ถ้าเราไปขายให้กับคนที่เขาต้องการอ่ะผมถามกลับนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมต้องการ
อ่าครับ
เอฟ สิบ ราคาเดียวกันแต่คันหนึ่งเป็นโฉม จี สามสิบ
อ่าฮะ
และคันหนึ่งเป็นโฉม เอฟ สิบ ท่านผู้ชมเลือกอะไรอ่ะ
อ่า
ก็ต้องเลือกโฉม จี สามสิบ ถ้าท่านผู้ชมรับทราบว่าเอ้ยมันไม่ได้ตัดต่อตัวถังรถมานะถูกไหมครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไปขายให้กับเต็นท์รถแน่นอนที่สุดเขาจะซื้อคุณแพงหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเป็นเต็นท์รถอ่ะ
อ่าใช่ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่พี่
คุณจะซื้อคุณแพงไหมคุณก็ต้องบอกว่า
ไม่แพง
รถแปลงมารถแต่งมานู่นนี่ถูกไหมครับ
รถแต่งมาอ่าใช่ใช่
คำถามนี้เลยต้องตอบแบบนี้
อ่าครับผม
จะได้เข้าใจ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดู บี เอ็ม เอฟ สิบ แปลงเป็น จี สามสิบ นะเพื่อนงงใช่ไหมว่ามันสามารถแปลงกันได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะนี่เลยนี่วันนี้ก็มาหาพี่แบงค์นะคลิปที่แล้วเราเคยมาถ่ายอ่าเบนซ์สองสองหนึ่งเนาะแล้วก็แปลงเป็นสองสองก็คือแปลงเป็นตัวไมบักแต่ว่าวันเนี้ยเนี่ยคันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นก็คือมันจะเป็น body เอฟ สิบ นะเพื่อนแต่ว่าเขาก็แปลงรอบคันเป็น จี สามสิบ แอล ซี ไอ หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟหน้าทุกอย่างนะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกันชนของ M P นะเพื่อนก็คือเป็น M Sport นี่แหละเนาะแต่ว่าคันนี้นี่ ก็คือจะเป็นหน้าหลังก็คือจะเป็น M ห้า เลยอ่ะสำหรับใครที่อยากจะแปลงรถหล่อๆแบบนี้นะก็ติดตามคลิปนี้ได้นะเพื่อนงบประมาณหลักแสนนะเพื่อนก็สามารถหล่อได้เนาะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปหาทางพี่แบงค์กันเลยพี่แบงค์สวัสดีครับ พี่แบงค์สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขอมาชมฝั่ง บี เอ็ม บ้างนะพี่
ครับ
อ่าคลิปที่แล้วที่ผมมาถ่ายก็เป็นฝั่งเบนซ์สองสองหนึ่งถูกไหมพี่ที่แปลงเป็นสองสองเนาะ
ครับ ครับ
คนชอบเยอะมากเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาชมฝั่ง บี เอ็ม บ้างนะพี่แบงค์
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่แบงค์แนะนำหน่อยว่าตอนนี้แปลงอะไรบ้างสำหรับ บี เอ็ม พี่
มาดูทีเด็ดฝั่ง บี เอ็ม กันบ้าง <laughs> ก็ตัวโฉมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว จี สามสิบ
อ่าครับผม
ซึ่งข้าม body มาจากตัว เอฟ สิบ
อ๋อ เอฟ สิบ ก็คือ ซี ห้า ตัวก่อน จี สามสิบ ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ถามเพิ่มดิพี่แบงค์อย่างตัว F เอฟ สิบ เนี้ยแปลงเป็น จี สามสิบ อะต้องดัดแปลงรถไหม
มันมีชุดที่ต้องดัดแปลงกับไม่ต้องดัดแปลง
อ่าครับพี่
นะครับชุดที่ไม่ต้องดัดแปลงที่เราทำอยู่ตรงนี้ก็คือเซตนี้ทั้งหมด
อ่าครับผม
ถ้าชุดดัดแปลงคือ ตัดต่อด้านท้ายแต่
อ๋อตัดต่อด้านท้าย
แล้วแต่ลูกค้าไง
อ่าครับผมครับผม
แต่เซตที่เราแปลงอยู่ตรงนี้ที่โชว์อยู่นะครับจะเป็นชุดที่ไม่ต้องตัดต่อตัวถัง ใดๆทั้งสิ้น
ก็คือถอดใส่กันได้เลย
ยกประกอบ ใช่ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละคันนิดนึงอย่างคันแดงคันนี้ก็เป็น เอฟ สิบ ตัวพี่
คันนี้ เอฟ สิบ ครับ
อ่าครับผมคันนี้ก็คือหน้า M ห้า เนาะพี่เนาะ
คันนี้เป็นหน้า M ห้า เอ็มห้า
หน้าเอ็มห้าเอ็ม
รอบคันเลย
ห้า รอบคันเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
ในเซ็ตนะครับก็ประกอบไปด้วยในเรื่องของตัวไฟหน้า
อ่าครับผม
นะครับกันชนหน้ากระจังหน้าฝากระโปรง
อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวแก้มข้างแล้วก็สเกิร์ตข้างด้วยนะครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะ
อ่าครับ อ๋อก็ ครับผมก็
ก็เปลี่ยนเยอะ
ก็คือเวลาแปลงนี่คือแปลงตั้งแต่หัวเลยเหรอพี่
ใช่แปลงตั้งแต่หัวเลยก็เพราะว่าให้ทรงมันใช่เป็นตัว จี สามสิบ เลยไงทรงสเกลมันใช่เลย
อ๋อ อ่าครับผมครับผม
มองมาคือใช่เลยไม่ใช่รถแปลง
อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูแต่ละจุดนะก็จะมีไฟหน้านะพี่เนาะถ้าเกิดอ่าเข้าใจง่ายก็คือเป็นไฟหน้าเลเซอร์ถูกป่ะพี่เนาะ
นะครับ ครับ ไฟหน้าเป็นตัวสไตล์เลเซอร์ก็คือจะมีแถบนี้
อ่าครับผมครับผม
จะเป็นสไตล์แบบ แอล ซี ไอ เลเซอร์อย่างนี้
อ่าใช่ก็คือเป็นเป็นไฟหน้าตัว
ครับผม
จี สามสิบ แอล ซี ไอ เนาะพี่เนาะอ่าครับผมแล้วก็จะเป็นกันชนหน้าก็คือเป็นทรง
ครับ
เอ็ม ห้าถูกไหมพี่
เอ็มห้า ทรง เอ็ม ห้า ก็จะมี interlock อยู่ข้างในตรงนี้นะครับกันชนมันจะมีอยู่สองทรงเป็น M-Tech กับ
อ่าครับพี่ครับพี่ ครับผม อ่าครับ
เอ็ม ห้าเดี๋ยวพาไปดู M-Tech ด้วย
อ่าครับผม อ่าครับกระจังหน้าก็แปลงหมดเลยนะเพื่อน
ครับ ครับกระจังหน้าก็จะมีทรงนี้นะครับแล้วก็จะอีกทรงหนึ่งคือทรงนี้นี่
อ่าครับ อ๋อก็จะเป็นตรงนี้
นะก็แล้วแต่ชอบจริงๆแล้วเนี่ยเป็น
อ่าครับ
mix and match นะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหน
อ๋อครับผมครับผมโอเคก็แล้วแต่คนจะชอบนะเพื่อนอย่างฝากระโปรงถามนิดนึงดิพี่แบงค์ต้องแปลงด้วยเหรอ
ครับ ฮะ ใช่ใช่ ครับ ฝากระโปรงก็คือว่าเปลี่ยนยกใส่ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่าฝากระโปรงตัวตัวรับไฟอ่ะมันไม่มันไม่เหมือนกัน
อ่าครับพี่ อ่าครับ
ไฟเดิมมันมันจะมันจะโค้งลงแบบนี้เห็นไหมกันชนหรือฝากระโปรงเนี่ยมันไม่รับกัน
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
ฝาใหม่มันจะมันจะตัดแบบนี้
อ่าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรงนิดนึงมันแตกต่างไงพี่
ครับ
เอฟ สิบ กับฝั่ง จี สามสิบ
ก็คือในเรื่องของตัวตัวรับทรงไฟรับทรงกระจังแล้วก็รับทรงแก้ม
อ่าครับ
แล้วตัวตัวตัวใหม่เนี่ยมันจะมี
อ๋อมันจะเป็นโหนกนะพี่เนาะใช่ไหมเป็นโหนก
โหนกขึ้นมานะครับนูนมา
อ่าครับผมครับผมอ๋อ
สวย ครับรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้หมดแล้วเป็น เป็นสันขึ้นมาแบบนี้
อ่าครับผมคันนี้ก็
ครับ
wrap สีมาด้วยถูกป่ะพี่แบงค์
คันนี้ wrap
คันนี้ก็ wrap มาด้วย
ครับ
อันนี้พี่แบงค์ก็รับทำด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ wrap
โอ้โหก็ไม่ว่าจะแปลงไฟหน้า แปลง
<laughs>
body part แล้วก็รวมถึงเปลี่ยนสีด้วยนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึงทุกคนเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวให้ดูงาน wrap นิดนึงครับผม
นี่ทุกคนอันนี้แก้มก็เปลี่ยนนะพี่แบงค์เนาะ
ใช่แก้มเปลี่ยน
แก้มก็เปลี่ยน
เอ็ม ห้า ก็จะคือจะเป็นแก้มตรงนี้นะครับช่องลมจะเป็นอย่างนี้
อ่าครับผม ก็ ก็คือเป็นแก้ม M นั้นเพื่อนแล้วก็ล้อก็เปลี่ยนนั้นเพื่อนคันนี้มีของแต่งนะ
ครับ ใช่ล้อเบรกคันนี้ก็ใส่ใส่เพิ่มก็คือมีลิ้นข้างคาร์บอนด้วย
มีล้อมีเบรก อ่าครับผมอันนี้
จะได้ทรงจะได้สวย
อันนี้จะใส่เพิ่มแต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็น เอ็ม ห้า นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็น เอ็ม ห้าอ๋อครับผมครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งท้ายนิดนึงกระจกมองข้างลืมถามแปลงป่ะพี่
ใช่ กระจกไม่แปลงครับของเดิมครับ
ก็คือเหมือนกันถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกันโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายนิดนึงนั้นเพื่อนนี่นี่ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านท้ายนี่
ด้านท้ายก็จะมีตัวไฟท้ายนะครับที่เป็นไฟเลี้ยววิ่ง
อ่าครับผม
dynamic
ครับ
จะเป็นทรงสามมิติแล้ว
ครับ
เหมือนสไตล์ เอ็ม สาม อาร์ จี สามสิบ
ก็คือเป็นไฟท้ายตัว แอล ซี ไอ เนาะพี่เนาะอ่าเป็นตัว
ใช่ครับใช่แล้วก็มีกันชนท้ายดิฟปลายท่อถ้าเป็นทรงเอ็ม
แอล ซีไอ อ่าครับผม
ห้า ปลายท่อจะเป็นทรงกลม
อ่าครับพี่
นะครับในโฉม เอ็ม ห้า จะเป็นโฉมสิบล้าน
อ่าครับผม
ทรงวัยรุ่นใครชอบทรงสปอร์ตวัยรุ่นก็เป็น เอ็ม ห้า ใครชอบความหรูหราก็จะเป็น
อ่าครับ
M-Tech
อ่าครับผม
ครับผม
อย่างฝาหลังต้องเปลี่ยนไหมพี่
ฝาท้ายไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ก็คือใช้ของเดิมได้
อย่างที่บอกว่าถ้าคือตรงเนี่ยมันจับผิดกันได้นิดนึง
อ่าครับ
จับผิดกันตรงที่ว่าไฟท้ายของตัว จี สามสิบ จะยาวกว่า
อ่าครับพี่ครับพี่
ถ้าใครอยากจะให้เหมือนเลยก็คือต้องผ่าฝาท้าย
ทำได้ใช่ไหม
ซึ่งก็ทำได้
ทำได้
อ่าก็ทำได้ก็อย่างเหมือนตัวสองสองหนึ่งที่เป็นสองสองในคลิปที่แล้ว
อ่าฮะ
ถ้าใครอยากให้เหมือนเลยต้องทำต้องทำท้าย
อ๋อ
อย่างตัวเอฟ ศูนย์ สอง เป็นตัว จี สิบสอง ล่าสุด อันนั้นผ่าหน้าผ่าหลังแต่เหมือนเป๊ะ
อ่าครับผมครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งกันชนท้ายเนี่ยทุกคนนี่อันนี้จะเป็น
อ่า ครับ
diff ของ เอ็ม ห้า เลยนะทรงเอ็ม
ใช่
ห้า เลยนะ
ทรง เอ็ม ห้า ครับ
แล้วท่อต้องเดินใหม่ป่ะพี่
ท่อก็จะเป็นสไตล์ เอ็ม ห้า เป็นท่อกลมของเดิมเนี่ยทุกคัน
อ่าครับผม
เอฟ สิบ อ่ะมันจะออกออกข้างเดียว
อ่าใช่พี่ใช่
คราวนี้ก็แล้วแต่ว่าอีกข้างนึงมันออกหลอก หรือจะเดินใหม่ให้ไอเสียออกคู่
อ่า
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยเหมือนกัน
อ๋อทำท่อเพิ่มได้ต่างหากนะเพื่อน
ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคครับผมต่อไปภายในจำเป็นต้องแปลงด้วยป่ะพี่
ครับ ก็ถ้าอยากให้อารมณ์เหมือนนะครับ อยากให้อารมณ์เหมือนก็ต้องทำพวกพวงมาลัยจอ แล้วก็ เรือนไมล์
อ่าครับผม
นะครับแต่สิ่งสำคัญถ้า wrap อยากให้เหมือน คือส่วนใหญ่ลูกค้าอยากให้อารมณ์เหมือน การ wrap ก็ต้องเก็บงานเป็นเปิดมานี่เป็นแบบว่า
อ่ะ นี่
สันเสริญประตูนี่เหมือนทำสีจริงเลย
<laughs> เดี๋ยวผมไปดูนะ
นี่ครับ
ปกติที่อื่นเขาไม่แรปกันอย่างนี้นะทุกคน
นี่ฮะ
โอ้โห
คือ feel อารมณ์เปิดมาสันไม่ได้เป็นตัดสีสีขาวขาวแดงอ่ะ
นี่นะ แสดงว่าพี่แบงก์ก็ถอดออกหมดเลยถูกป่ะพี่แล้วก็แรปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเราก็เน้นอย่างนี้เลย
โหอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูภายในนิดนึงพี่แบงค์
ได้ครับ
อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งภายในนิดนึงมาดูซิว่าจะแปลงจุดไหนบ้างนะ
เนี่ยฮะอย่างตัวเนี่ยนะครับสันขอบประตูเปิดมาก็
อืมอ๋อคือเขาเขา
นะ
wrap หมดเลยทุกคนดูดิ
ใช่ผมเหลือแต่ตรงเนี้ยผมตรงบานพับไม่ไม่ไม่ต้องลงใช่เพราะเดี๋ยวมันต้องฉีดสเปรย์พวกลื่นไหลอ่ะเนี่ยครับด้านในก็จะมีตัวพวงมาลัย
มันไม่สามารถแรปได้นะพี่เนาะมันไม่สามารถอ่าใช่ใช่ใช่ อ่าครับ
ที่เป็น M เพอร์นะครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอล
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับแล้วก็ตัวจอจะเป็นตัวสไตล์ จี สามสิบ เป็นจอ Android สิบสองจุดสาม
อ่าครับ
นิ้วเนี่ยครับกดสตาร์ทปุ๊บ
อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง on ให้ดูนะเพื่อน
ปุ๊บนี่ฮะโลโก้ บี เอ็ม ขึ้นมา
อ๋อ
หน้าจอ display นี่เปลี่ยนได้
เฮ้ยเป็นของ เอ็ม ห้า เนาะพี่เนาะหน้าจอนี้เป็นของ
ใช่ครับ
M นะ
ใช่ใช่
โอ้ยสวยสวยสวย
ครับ
โอ้โหนี่นะพวงมาลัยก็เป็นทรง จี สามสิบ เนาะพี่เนาะ
ใช่เป็น จี สามสิบ
เป็น จี สามสิบ ตัว M Sport นะทุกคนพวงมาลัย
ใช่ นี่ฮะหน้าจอ
อ๋อหน้าจอ
อันนี้คือน่าใช้มากคือแอปพลิเคชันเหมือนโทรศัพท์มือถือครับอยากจะ
อ่าครับพี่
ดูหนังฟังเพลงคือใช้ในนี้ได้หมดเลย
มันคือจอ Android ถูกป่ะพี่
ก็คือเป็น Android เลยนี่ฮะ YouTube นำแผนที่นำทางได้หมดเลย
จอ Android อ๋อครับผมครับผม
แล้วเป็นจอแบบจอแบบแนวตั้งแบบเหมือนตัวจี
อ่าครับพี่
สามสิบ
อ่าครับ
นะครับ
แต่ว่าฝั่งคอนโซลก็คือยังเป็น เอฟ สิบ เนาะพี่เนาะ
ใช่เป็น เอฟ สิบ สามารถที่จะถ้าลูกค้าอยากจะทำเป็นภายในเป็น เอฟ สิบ อ่ะทำภายในใหม่หุ้มหนังใหม่เป็นสไตล์ จี สามสิบ ฝั่งอ่าใส่ ambient light ไฟภายในก็ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลย
ทำได้ถึงขนาดนั้น
อ่าครับผมแต่ว่าอุ้ยแต่ตรงนี้คือแบบผมมองแล้วเหมือนมากนะเพื่อนพวงมาลัยคือแบบเป็นตัวใหม่นะคือ
นะครับ ครับเหมือน เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวธีมนี้ได้ด้วยนะ
เป็น M Sport เลยนะ อ่าครับผม
เนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้เป็นตัวรุ่นใหม่ก็จะมีตัวนี้
อ่าฮะ
นี่
อ๋อเอ้ยเป็นเป็นตัว จี ยี่สิบ ของผมเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัว M อ่าใช่ใช่อันนี้คือตัว
อ่าใช่ ฮะ
M
ก็เปลี่ยนได้เนี่ยเปลี่ยนได้ครับ
อันเนี้ยคือคือแบบเป็นเรือนไมล์ของ M นะโอ้สวยมากเลยสวยมาก
ใช่ใช่ ครับผม
ค่าใช้จ่ายแพงไหมอยากรู้พี่แบงค์
แปลงภายนอกก่อนเนาะ
อ่าฮะ
แปลงภายนอกจะอยู่ประมาณอ่างบไม่เกินสองแสนแสนกว่า
อ่าฮะ
ครับงบไม่เกินสองแสนก็คือแสนกว่า
อ่าครับพี่
แต่คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ฟังก์ชันว่าลูกค้าจะเอาอะไรด้วย
อ่าครับ
นะครับบางบางคันอยากได้เป็นไฟที่เป็นเป็นเป็นไฟที่ไฟแท้
อ่าครับ
ก็ทำไฟแท้ได้ชุดนี้จะเป็นชุด part ไต้หวันทั้งหมด
อ๋อราคาก็จะแตกต่างกันออกไปถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่แล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องบอกก่อนนะว่าตัวไฟหน้าเป็น อาร์ เอช ดี สำหรับพวงมาลัยขวา
อ่าครับพี่
นะครับเป็นพวงมาลัยขวาคือสเปคที่เราสั่งมาโดยตรงให้กับรถลูกค้าเพราะว่าตัวชุดอย่างนี้มันจะมีชุดจีน
อ่าฮะ
ชุดจีนคือพวงมาลัยซ้าย
ต่างกันยังไงอะพี่
ต่างกันที่ว่าถ้าเป็นโคมสเปคพวงมาลัยซ้ายแยงตามรถสวนทาง
อ๋อ
เกรดงานคุณภาพต่างกัน
อ่าครับพี่ครับพี่
อันนี้เราเลยเน้นย้ำตรงนี้ครับว่างานจะแตกต่างกัน
อ่าครับ อ่าครับอย่างรอบนอกน่าจะประมาณสองแสนถูกไหมพี่
รอบๆประมาณสองแสน
ประมาณสองแสนแล้วภายในอีกอะพี่แบงค์
ภายในก็อีกประมาณแสนกว่า
ประมาณแสนกว่าอ๋อสำหรับใครที่ขับ
ใช่
เอฟ สิบ อยู่เนาะก็เบื่อเบื่อแบบรถทรงเก่าก็สามารถมาแปลงได้ถูกป่ะพี่
ใช่ ใช่ใช่
ครับผมอย่างคันนี้ก็คือไม่ใช่ท้าย M ห้า นะพี่เนาะ
คันนี้เป็นท้าย M-Tech
อ่าครับผม
M-Tech เนี่ยฮะก็แล้วแต่ชอบว่าใครที่ชอบสไตล์ปลายท่อทรงเหลี่ยม
อ่าครับ
ก็จัดเป็นปลาย M-Tech แบบนี้
ก็จะแนวออกหรูนะเพื่อนอันนี้สไตล์หรูนะก็คือท้ายจะเป็นแบบทรง Emperor นะทุกคน
นะครับ ใช่ สไตล์หรู นะครับ ถ้าหน้า M-Per ก็จะเป็นทรงนี้เลย
อ๋อจะเป็นทรงนี้เลย
นี่ นี่ฮะหน้า M-Per สองคันนี้เลย
โหคนมาแปลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนอันนี้คือที่จอดนี่คือเป็น
โอ้ตอน
เอฟ สิบ หมดเลยถูกป่ะพี่
ไม่ได้นัดมาแต่กำลังจะส่งรถลูกค้า
อ่าครับผม
อันนี้คือทำสีเสร็จปุ๊บเก็บรายละเอียดงานก็เพื่อกำลังจะส่ง
อ่าครับ
อยู่อีกอู่สีอีกประมาณสิบกว่าคัน
โอ้โหแสดงคนแปลงเยอะมากถูกไหมพี่แปลงเยอะมากอันนี้คือเป็นหน้า
เข้ามาทำเยอะใช่ครับ
Emperor ถูกป่ะพี่
Emperor ใช่ครับ
หน้า Emperor อ๋อ
ครับอย่างคันนี้เนี่ยมาจากอ่าคันนี้เป็นของพี่พล
โอเค อ่าครับพี่
นะครับมาจากชลบุรีนู่นเลย
อ่าครับผม
slide on มาเลยเนี่ยเดี๋ยวคันนี้ก็คันนี้ก็กำลังจะส่งอีกคันหนึ่ง slide on ส่งอันนี้จากต่างจังหวัดเช่นเดียวกันคันขาวกับสีแดง
อ่าครับ อ่าครับ
คันนี้เนี่ยจัดเต็มก็คือทำ Active Sound ด้วย
อ๋อคือเป็นเครื่องดีเซลถูกไหมพี่เนาะ
คือ คือเครื่องดีเซลเนี่ยตีท่อจริงเนี่ยเราก็เราก็รู้ดีอ่ารับทราบกันดีอยู่ว่าพอตีท่อจริงเสียงมันไม่ได้
อ่าใช่ใช่พี่
เขาเลยใส่ Active Sound ก็จะได้อารมณ์เสียงแบบซูเปอร์คาร์
อ่าใช่แล้วอย่างคันนี้รอทำอะไรเนี่ยพี่แบงค์
นี่คันนี้มาเมื่อวานนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนโฉมจาก เอฟ สิบ มาเช่นเดียวกัน
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็น
นี่ครับ
เอฟ สิบ
แต่หน้าเป็น M อ่าหน้าจะเป็น M M เพอร์เห็นไหม
อ่าครับผมครับผม
คันนี้จัดหน้าเป็น M เพอร์แต่เขาแก้มเขา mix and match คือแก้มเขาอยากได้เป็น M ห้า
อ๋อเราเลือกได้เลย
เลือกได้ครับ
<laughs> เลือกได้คือ
เนี่ยอย่างอย่างคันคันคันนี้เนี่ยคันนี้คันสีขาวนี่แก้มแก้ม
ครับผม
M เพอร์จะเป็นอย่างนี้มันจะดูหรูมันจะเรียบไง
อ๋ออันนี้อันนี้จะเป็นแก้ม Emperor อ่าอ่า
หน้าแก้ม M เพอร์แต่หน้าหน้าเขาจะเป็น M ห้า
อ๋อโอเคอันนี้จะเป็นกันชนหน้าของ
เนี่ยคันนี้หน้าเขาเป็น M ห้า ไง
เอ็ม ห้า
เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า คือมีอินเตอร์ล็อกก็ด้านในนี้
อ่าครับพี่
สวยๆมี interlock interlock
อ๋ออัน นี้อันนี้คือเป็นแบบ interlock อ่ะพี่
ใช่ใช่ interlock
เฮ้ยเออแต่เหมือนมากเลยนะ
เออมันก็เท่นะ
<laughs> เหมือนมากเหมือนมากเออเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนแต่ว่าโซนนี้ก็จะเป็นพวก
ไม่โล่งไม่โล่งครับ
Emperor ถูกไหมพี่เนาะ
ใช่อันนี้ M เพอร์หมดเลยทำ M เพอร์หมดเลย
ใช่ไหม ก็แล้วแต่คนจะชอบนะทุกคน
ใช่ครับ
ครับผมอย่างท้ายอะไรคือเราก็ไม่ต้องตัดต่อตัวรถถูกไหมพี่แบงค์
ไม่ต้องตัดนี่ครับใส่เขาได้เลยครับ
อ๋อก็คือถอดใส่กันได้เลย
นี่ฮะ มันใส่ได้เลยไง กันชน
อ๋อ
นี่คือชุดประกอบเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นเข้ามาปุ๊บวันนี้ประกอบเสร็จละ
อ่าครับผมครับผม
เนี่ยฮะ
โอ้โหสวยมากสวยมากเดี๋ยวผมขอฟังท่อหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
Active Sound
ได้ครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อ Active Sound นิดนึงนะเนี่ยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเนี่ยอันนี้ท้ายจะเป็นตัว Emperor นะเพื่อนก็คือเป็น part รอบคันก็คือเป็นของ M Sport นั่นแหละนี่
อันนี้คือ รอบเดินเบา
อ่าครับผม
เนี่ยรอบเดินเบาก็เสียงก็จะออกประมาณนี้ ครับผม
เฮ้ยเสียงมันเหมือนท่อจริงเลยนะทุกคน
ใช่ครับรอบเดินเบา
เออเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังหน่อยได้ไหมพี่ เฮ้ยเสียงเหมือนท่อจริงเลยนะทุกคน มี แอบมี backfire เล็กๆด้วยอ่ะ โอเคพี่แบงค์ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่างทำ Active Sound แพงไหมพี่
Active Sound ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าครับพี่
รัสเซียแท้
อ่าฮะ
นะครับได้สอง สองลำโพง
อ่าครับพี่
ก็มีโปรโมชั่นให้อันนี้ผมแจ้งราคาไว้ก่อนเพราะว่าบางทีเดี๋ยวลงคลิปไปก็จะมี
อ่าครับผมครับผม
ก็มีราคาโปรโมชั่นต้องสอบถามกันก่อน
อ่าครับ
ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามา
อ่าครับผมเออผมถามนิดนึงสมมติขับแบบเร็วๆอ่ะร้อยกว่าอย่างเงี้ยมันยังเป็นเสียงแบบนี้อยู่ปะ
ครับ ก็เสียงนี้อยู่ครับก็เสียงสับเกียร์ตามรอบเครื่องทั้งหมด
อ่าครับพี่
แล้วสามารถปรับเปลี่ยนเสียงได้ว่าวันนี้อยากจะขับเสียงแลมโบวันนี้อยากเสียงเป็นปอร์เช่เป็นเอ็มสี่
อ๋อ อ่าครับพี่ อ่าครับ
เอ็ม ห้า มันก็ปรับได้
อ่าครับ
รอบเครื่องก็แตกต่างกันอีกนะครับแต่ว่ามันยึดตามที่รอบเครื่องเดิมของรถ
อ่าครับ อ๋อ
นะครับแต่ว่าเสียงมันจะไม่ใช่แบบว่า แหบแหบลั่นๆเหมือนกับตีท่อจริงนะอย่างตีท่อจริงอะเวลาเหยียบส่งคันเร่งมันถึงจะแฟดแฟดใช่ไหมแต่ตีท่อจริงถ้ารอบเดินเบามันคือไม่มีเสียง
อ่าครับพี่ครับพี่ อ่าใช่ใช่ อ่าครับผม
อันนี้ข้อดีคือรอบเดินเบาออกตัวช้าๆเข้าหมู่บ้านเข้างานโชว์อย่างเงี้ยมันก็ได้ได้
อ่าครับ
feel ได้ลมเข้าห้างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะโอ้โหเสียงแบบมันหอมหวนหวานแบบเฮ้ยมันเพราะอ่าครับ
อ่าครับ ครับ เออผมถามอีกหนึ่งอย่างดิพี่แบงค์อย่างสมมติเราขับ เอฟ สิบ เนี้ยเราแปลงพวกอ่า
ครับ
M ห้า หรืออะไรก็ตามแต่อะผมอยากรู้ว่าเวลาขายต่อราคามันดีปะ
ครับ คำถามนี้ดีนะเราฝากเอาไว้อย่างนี้ครับลูกค้าผมถามเยอะมากว่าเอ๊ะแล้วถ้าแปลงโฉมแบบนี้แล้วอะเวลาไปขายรถทิ้งอะราคาจะตกไหมมันขึ้นอยู่กับอุปสงค์อุปทาน
อ่าฮะ อ่าครับ
ถ้าเราไปขายให้กับคนที่เขาต้องการอ่ะผมถามกลับนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมต้องการ
อ่าครับ
เอฟ สิบ ราคาเดียวกันแต่คันหนึงเป็นโฉม จี สามสิบ
อ่าฮะ
และคันหนึงเป็นโฉม เอฟ สิบ ท่านผู้ชมเลือกอะไรอ่ะ
อ่า
ก็ต้องเลือกโฉม จี สามสิบ ถ้าท่านผู้ชมรับทราบว่าเอ้ยมันไม่ได้ตัดต่อตัวถังรถมานะถูกไหมครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไปขายให้กับเต็นท์รถแน่นอนที่สุดเขาจะซื้อคุณแพงหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเป็นเต็นท์รถอ่ะ
อ่าใช่ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่พี่ไม่แพง
คุณจะซื้อคุณแพงไหมคุณก็ต้องบอกว่า รถแปลงมารถแต่งมานู่นนี่ถูกไหมครับ
รถแต่งมาอ่าใช่ใช่
คำถามนี้เลยต้องตอบแบบนี้จะได้เข้าใจ
อ่าครับผม ครับผมปกติที่ ของพี่แบงค์นี้ทำอะไรบ้างอ่ะพี่แปลงรถรุ่นอะไรได้บ้างเนี่ยพี่
ทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นเลยครับเบนซ์ บี เอ็ม เอาผาด
อ่าฮะ
แปลงเป็นเล็กซัสอะไรได้หมดเลยครับ
เอาผ่าก็ทำเล็กซัสได้เหรอพี่โอ้โห
ใช่ปอร์เช่ พานาเมล่าปอร์เช่คาเยนเคแมนคือแปลงได้หมดเลยปอร์เช่
อ่าครับพี่ แปลงได้หมดเลย
เมื่อก่อนจะเห็นว่าผมทำแต่แต่แต่เบนซ์แต่จริงแล้ว
อ่าใช่
บีเอ็ม ก็ทำแต่เพียงแต่ว่ายังยังยังไม่ได้โปรโมทเพราะว่างานเบนซ์แน่น
อ่าครับผม อ๋ออ่าครับผม
ตอนนี้ บี เอ็มมาแล้วแต่รถซุปเปอร์คาร์ก็ทำหมด
อ่าครับผม อ่าครับผม
ก็ทำได้หมดครับ
ได้เลยเดี๋ยวพี่แบงค์ฝากช่องทางการติดต่อร้านหน่อยพี่
ฝาก TikTok นะครับช่อง Here Review ช่องที่ผม
อ่าครับ
ดำเนินการ
อ่าครับ
เองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากจะมาเป็นลูกค้ากัน เข้าใจและอยากจะได้คอนเซ็ปต์ในการแปลงโฉมนะครับก็ไปที่
อ่าครับ
Facebook นะครับใน Banking Benz Banking บี เอ็ม นะครับหรือ Banking Xenon ได้ครบทุกเพจเลย
อ่าครับผมตอนนี้ก็ยังทำไฟหน้าอยู่ถูกป่ะพี่
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ทำไฟหน้าอยู่โอเคได้พี่แบงค์วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะทุกคนวันนี้ก็พามาหาพี่แบงค์นะเป็นไง สำหรับใครที่ขับ เอฟ สิบ ตัวเก่าอยู่แบบเบื่อรถเดิมรถเก่าอะไรเงี้ยอยากจะได้เป็นรถใหม่ก็สามารถมาแปลงได้นะเพื่อนก็คือรอบคันก็จะเป็น จี สามสิบ หมดเลยเนี่ยไฟท้าย แอล ซี ไอ เพื่อนเห็นปะเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบหลัง M เพอ อย่างเงี้ย เราก็สามารถทำให้เป็น เอ็ม ห้า ได้นะเพื่อนโอ้โหผมชอบมากอะแต่ไม่เหมือนมากทุกคนดูดิเห็นปะ เหมือนมากดูดิ โหแต่ไฟท้ายแบบเป็น แอล ซี ไอ เลยนะเพื่อนนี่ แต่พี่แบงค์บอกว่าถ้าเกิดเราอยากให้เหมือนเลยนะแบบ สเกลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะแนะนำว่าให้ผ่าโป่งหลังนะเพื่อนก็คือผ่าตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ รู้สึกว่าไฟ แอล ซี ไอ ของแท้ไฟมันจะออกยาวๆกว่านี้นะเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็เอาแบบนี้ก็ได้ผมว่าก็เหมือนนะขับแบบเผินๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบซีเรียสอยากให้แบบแบบเขาเรียกว่าอะไร complete car เลยอ่ะเราก็สามารถตัดแต่งตัวรถได้นะเพื่อนผมว่าเหมือนนะเนี่ยดูดิ โคตรเหมือนเลยเหมือนเนาะเนี่ยคันนี้ก็ยัง กำลังประกอบอยู่เพื่อนเนี่ยกำลังประกอบอยู่เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะเพื่อนเนาะใครชอบแนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วถ้าเกิดใครอยากชมรถของพี่แบงค์อีกบอกเลยพี่แบงค์จะมีเยอะมากแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะถ่ายเอาผาดแปลงเล็กซัสให้ดูนะเพื่อนเนาะฝากกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย